พี่เบิร์ด ธงไชยเข้าเยี่ยมนุ๊กสุทธิดาค่ะ เรียกได้ว่าสาวนุกเธออยู่ชีวิตห้องตะกั่วกลืนแร่รักษามะเร็งเผยวันที่อาการแย่ ขอบคุณพ่อแม่ออกค่ารักษา เผยช่วงเวลาที่ทรมานเขารักษาอาการมะเร็งไทรอยด์นุกสุธิดาเผยคลิป สุธิดามาค่ะกลืนแร่รักษามะเร็ง ทางช่องนุกแฟมิลี่ของตัวเอง หลังผ่าตัดไทรอยด์และเซลล์มะเร็งที่ลามต่อมน้ำเหลืองประมาณ 17 จุดค่ะ ต้องรักษาต่อด้วยการรับเคมีบำบัดกลืนแร่รักษา ต้องมีฉากตะกั่วการไม่สามารถเจอผู้คนได้ โดยวันแรกเธอก็ยิ้มได้ วันที่2เริ่มมีอาการข้างเคียงค่ะ ทั้งเหงาให้ใครมาเยี่ยมไม่ได้ กินไม่ค่อยได้บ้าง อาเจียน หนาวมีอาการแย่ๆ พร้อมทั้งเสียงเครือบอกคิดถึงคุณแม่มาก เพราะเวลาไม่สบายคุณแม่จะคอยดูแล วันที่3เสียงหาย คลื่นไส้อาเจียนคิดถึงที่บ้านค่ะ นุกบอกว่าพยายามเข้มแข็งผ่านตรงจุดนี้ไปให้ได้ วันที่4กลับมาสดใสอีกครั้ง อาการดีขึ้นตามลำดับ เตรียมไปตรวจตะกั่วในร่างกายว่า พร้อมจะออกไปพบเจอผู้คนข้างนอกได้หรือยัง เพื่อออกไปพักฟื้นที่อพาร์ตเมนต์ของโก้ธีรศักดิ์เพื่อนซี โดยขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนที่เป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่ ที่ออกค่าใช้จ่ายให้ และขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ โดยทางด้านของนุกเล่าว่าจริงๆมะเร็งไทรอยด์เป็นอีกหนึ่งภัยเงียบที่น่ากลัวพอสมควรนะ อย่างแรกเลย ตรวจเลือดก็ไม่เจอ ผลเลือดไม่ขึ้นค่ามะเร็ง อย่างที่สองไม่มีอาการใดๆเลย ไม่มีอาการเจ็บปวด ปวดหัวตัวร้อนก็ไม่มี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเจอได้ก็คือการคลำแล้วเจอ พอเจอก็ต้องไปเจาะชิ้นเนื้อแล้วตรวจของนุกนั้น คือเจอจากการคลำจริงๆเราก็เริ่มรู้สึกว่ามีก้อนๆ เสร็จแล้วเราก็ถามหมอโรคทั่วไปคือเขาบอกว่าอาจจะเป็นถุงน้ำยังไม่ต้องกังวลมากนะ แต่ถ้าว่างให้ไปตรวจเลยละกันพอเราไปตรวจก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ถึง2ใบเลยทีเดียวโดนไป12ล้านที่คอ ที่ไปตรวจก็เพราะว่าตรวจสุขภาพประจำปีใช่ไหม คือตอนแรกไปตรวจสุขภาพประจำปี พอครั้งที่2เป็นช่วงโควิดพอดี ก็เลยไปอัลตราซาวด์ตรวจเฉพาะทางเลย แต่ในขณะเดียวกันวันนั้นเองก็ตรวจทั้งร่างกายด้วยเหมือนกัน ที่ไปตรวจก็เพราะว่าตรวจสุขภาพรายปีแล้วก็เป็นแบบนี้ เราจะได้รู้เท่าทันโรคด้วย ตอนที่หมอบอกว่าเป็นมะเร็งรู้สึกยังไงบ้าง คือตอนนั้นคุณหมอไม่ได้บอกค่ะ แต่ว่าเราในฐานะของครูสอนการแสดง การแสดงของหมอนั้นไม่เนียนเลยค่ะ คุณหมอพยายามจะบอกเราว่าผมไม่ทราบจริงๆครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอาชิ้นเนื้อไปตรวจจริงๆ พอผลออกมาเราค่อนข้างอ่านผลวันนั้น แต่วันนี้คุณสุทธิดาสบายใจได้นะครับ ว่าผลยังไม่ออก แต่คุณหมอไม่เนียนจ้า เรารู้ตั้งแต่สายตาปฏิกิริยาหลายอย่างว่าชัวร์แล้ว 100% ผลออกมาแล้ว ตอนนั้นเสียใจไหม มนุษย์พอพูดคำว่ามะเร็งก็คือเท่ากับตาย ก็คิดอยู่ว่าฉันจะตายแล้วหรอ ก็มีคำถามถามตัวเองอย่างมากมาย แล้วก็ไม่ใช่คำถามเดียว เพราะว่ามันคือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 เราจะถามตัวเองอยู่ซ้ำๆใช่ไหม ฉันถูกลอตเตอรี่หรอ ก็ถามซ้ำว่า ฉันจะตายใช่ไหมฉันจะตายจริงๆใช่ไหมก็เริ่มแล้วก็อะไรที่เคยเป็นห่วงอะไรที่เรารักกันก็จะมีขึ้นมาเลยแน่นอนมันจะมีภาพของลูกขึ้นมาก่อนแล้วก็มีภาพของลูกค้าพรีเซนเตอร์สินค้าต่างๆมันก็จะหลุดมันหลายอย่างนะครอบครัวจะไปต่อยังไงเรียกได้ว่าตอนนั้นเธอก็เครียดพอสมควรค่ะ แต่ล่าสุดนี้เรียกได้ว่าเธอต้องกรี๊ดเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าได้กำลังใจดีจากทางด้านหนุ่มเบิร์ด ธงไชยโดยรูปเมื่อ 26 ปีที่แล้วทำเอานักร้องนักแสดงสาวอย่างนุกสุทธิดาเกษมสันต์ ณ อยุธยาเซอร์ไพรส์หนักมากค่ะเมื่อนกน้อยพรชิตาเมื่อนกน้อยพรพิชิตผู้จัดการส่วนตัวของนักร้องซุปตาอย่างเบิร์ด ธงไชยส่งภาพของเบิร์ดนุกพร้อมกับลายเซ็นจากเบิร์ดเพื่อเป็นกำลังใจโดยภาพดังกล่าวนั้นเป็นภาพตอนที่เบิร์ดและนุกนั้นเข้ารับพระราชทานเป็นรางวัลจากพระสุรัตวดีหรือว่ารางวัลตุ๊กตาทองปี 2538 จากพลอากาศเอก กำธน สินธวานนท์องคมนตรี ณ ศาลาสาไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังเมื่อ 19 มีนาคม 2539 ค่ะซึ่งในเวลานั้นของทางด้านนุกเองรับรางวัลภาพยนตร์โลกทั้งใบให้นายคนเดียวส่วนเบิร์ด ธงไชยรับรางวัลจากภาพยนตร์เรื่องคู่กรรมนั่นเองค่ะยังไงก็ตามก็ต้องขอส่งกำลังใจให้เธอคนนี้นั้นหายไวๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ